ไปทั่วเมืองไทย ครั้งหนึ่งไปตัดผมให้เด็กน้อยอยู่หน้าวัดกุฏิ
อืม
ห้าสิบตังค์ ตัดตัดผมเขาผิดเขาด่ามาเล่าให้ฟัง
อืม
เข้ามาตัดใหม่ไปเรียนมาใหม่นะ เรียนมาใหม่ตัดให้เด็กห้าสิบตังค์ แล้วตัดผมไปถูกอะไรเขาไม่รู้เด็กมันร้องแม่เขาเลยด่า
อืม
อร่อยกว่าเออแขกจะเรียกไอ้แขกแขก
อืม
เคยทนเด้เราเรียนจากเขาเรียนรู้จากเขา เพราะว่า ในปาน ลูกของพญาทวรก็ดีและในแขกของก็ดี ก็เรียนมา เลยก็เลยว่าเอาไปตัดตรงนี้มันอยู่ใกล้ที่พักเลย วัดกุฏิก็มองเห็นโรงเรียนพอดี เด็กห้าสิบตังค์ผู้ใหญ่บ้าน ไปตัดผม พามาเล่าให้ฟัง ห้องนอนเราแคบๆห้องแค่นี้อยู่อย่างนี้ นอนตรงนี้ แต่ก็ทนก็ทน ทนพวกเธอทั้งนั้นจำไม่นะเอาทำบุญให้พ่อถึง ขวดน้ำอาจารย์พระแม่นี่อันนี้ก็ได้นี่อันนึงเอาใครนี่นี่บอกนี่ อันนี้ยอม มาเห็นหาเพื่อเลยยังไงนี่ก็ได้ ขับแค่ไง แล้วแก้ไขเสือ นึกถึงพ่อถึงแม่ถึงปู่ถึงยายที่ลำบากมาลำบากจริงๆสมัยก่อน ไม่ใช่มาปวดตู้ลงเรา ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันตุปนะลโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีวิ